พี่น้องทั้งหลายคะมีหนังสือเล่มหนึ่งนะคะชื่อว่าเป้าหมายชีวิตเขาได้เขียนตัวอย่างเป้าหมายในชีวิตของมนุษย์ทั่วๆไปนะคะเขาได้เขียนไว้อย่างแรกนะคะเขาบอกว่า ส่วนใหญ่เป้าหมายชีวิตของทุกคนเลยคือเป็นยังไงคะมีฐานะที่มั่นคงใช่ไหม มีเงินเก็บ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะมีบ้านมีรถมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบไม่มีหนี้ ได้ช่วยเหลือคนอื่นมีอาหารกินในทุกวัน ดูแลครอบครัวให้สุขสบายอันนี้คือเป้าหมายของทุกคนในโลกนี้ที่เราเห็นว่าเป็นปกติทั่วไปเป้าหมายในการทำงานให้เจริญก้าวหน้ามีอะไรบ้าง ก็คือมีอาชีพที่มั่นคงสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้มีเงินเดือนพอใช้จ่ายในทุกๆเดือนทำงานเสร็จทันเวลาก็ไม่ปล่อยให้งานพอกพูนจนเป็นดินพอกหางหมูนะคะเจ้านายชื่นชมเพื่อให้เป็นกำลังใจให้ตัวเองในการทำงานเนาะทำงานสำเร็จตามที่ได้รับมอบหมายมีเพื่อนร่วมงานที่ดีมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ศึกษาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอพัฒนาศักยภาพตัวเองในทุกๆวันสร้างสรรค์ผลงานที่ดีให้องค์กรหรือในงานที่ตัวเองทำณตรงนั้นนะคะทำงานอย่างมีความสุขในทุกๆวันหาความสุขในที่ทำงาน อันนี้คือชีวิตของมนุษย์เมื่อเกิดมาปุ๊บเมื่อโตขึ้นก็เริ่มมีเป้าหมายของชีวิตแต่บางทีนะคะเราก็เหนื่อยล้าเกินไปการที่เราจะเดินไปตามเป้าหมายบางทีก็มีล้มลุกคลุกคลานบางทีก็มีอุปสรรคปัญหาเข้ามา บางคนนะคะด้วยการที่อยากจะไปถึงเป้าหมายเกินไปจนทำให้เขาขาดสันติสุขในชีวิตถูกไหมคะทำให้เขารู้สึกเขาไม่มีความสุขทำให้เขามีคำถามว่าเขาเกิดมาทำไมเขาต้องดิ้นรนเพื่ออะไร ทำไมชีวิตไม่จบไปสักทีคืออาจจะมีคำถามหลายอย่างแต่วันนี้นะคะพระเจ้าได้เปิดเผยกับเราว่าพระองค์กำหนดเราไว้เพื่อให้พระเจ้าชอบพระทัย ดังนั้น แน่นอนเราอยากจะทำหลายอย่างเพื่อเติมเต็มความสุขให้เราแต่อย่าลืมกลับมาจุดเริ่มต้นคือพระเจ้านะคะว่าผู้ที่ให้ความสุขกับแท้จริงผู้ที่เห็นคุณค่าเราแม้เราจะมีรถไม่มีรถมีบ้านไม่มีบ้านมีเงินไม่มีเงิน มีงานที่ดีหรือไม่ดีหรือว่าแม้เราจะเป็นยังไงพระเจ้าทรงรักเราอันนี้คือพระองค์เห็นคุณค่าของเราดังนั้นความจริงของพระเจ้าที่เปิดเผยกับเรานะคะได้บอกกับเราว่าพระองค์ชอบพระทัยในทุกสิ่งที่พระองค์สร้าง ในวิวรณ์บทที่4ข้อ11พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ได้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวงและสรรพสิ่งทั้งปวงก็ทรงสร้างขึ้นแล้วและดำรงอยู่ตามชอบพระทัยของพระองค์ ทุกอย่าง นะคะดำรงตามชอบพระทัยของพระเจ้าเราอาจจะบอกว่าเราไม่ชอบ สัตว์บางชนิดหรือคนบางคน แต่ใช่เราอาจจะไม่ชอบลักษณะนิสัยเขาบางอย่างที่ไม่ยุติธรรมหรือว่ามีความไม่น่ารักนะคะแต่ในความเป็นคนของเขาอ่ะพระเจ้าก็รักเขานะคะดังนั้นเราจะมาดูด้วยกันนะคะวันนี้นะคะจากพระวจนะของพระเจ้าไได้ให้เราเห็นความจริงว่าเราถูกกำหนดไว้เพื่อให้พระเจ้าชอบพระทัยประการที่หนึ่งก็คือ พระเจ้ายินดีในชีวิตของเรา พระเจ้ายินดีในชีวิตของเรา แม้ดูเหมือนบางทีเราไม่ยินดีในตัวเองอ่ะเราไม่สวยไม่หล่อไม่ดูดีไม่เก่งเหมือนคนอื่นเราก็เริ่มขาดความมั่นใจในตัวเองเราก็เริ่มมีการเปรียบเทียบกับคนอื่นทำให้เรามองตัวเองเหลือนิดเดียวบางทีเราไม่เห็นคุณค่าตัวเองเลย แต่วันนี้พระเจ้าบอกว่าพระเจ้ายินดีในชีวิตของเราอาเมนไหมคะ อาเมนนะคะในสดุดีบทที่149ข้อ4ตอนต้นบอกว่าพระเจ้าทรงปรีดีในประชากรของพระองค์ พี่น้องทราบไหมคะณนาทีที่พี่น้องเกิดขึ้นมาในโลกใบนี้พระเจ้าอยู่ที่นั่นในฐานะพยานที่เป็นผู้แรกที่รู้ว่าเราเกิดมาแล้วและเราอยู่ในครรภ์มารดาพระองค์เห็นนะคะ มนุษย์อาจจะต้องอัลตราซาวด์ใช่ไหมถึงจะเห็นลูกในท้องแต่พระเจ้าทรงเห็นภายในของเราว่าเราถูกทอเข้าในครรภ์มารดาของแม่นะคะของมารดาพระเจ้าต้องการให้เรามีชีวิตและการที่เราเกิดมาทำให้พระเจ้ายินดีนะคะที่เราเกิดมาคือพระเจ้ายินดีแม้จุดประสงค์ของคุณพ่อคุณแม่บางคนนะไม่อยากให้ลูกเกิดมาลูกไม่ได้เกิดมาตามที่เขาอยากให้เกิดแต่พระเจ้าอนุญาตให้คนนั้นเกิดพระเจ้ายินดีในคนนั้นเราทุกคนนะคะเกิดมาเพื่อประโยชน์ของพระเจ้าเพื่อพระสิริของพระเจ้าเหมือนที่อาจารย์เบเทศนาไปอาทิตย์ก่อนโน้นใช่ไหมคะเราถูกสร้างมาเพื่อใช้พระสิริของพระเจ้าพระประสงค์ของพระเจ้าและเพื่อความเปรมปรีของพระเจ้า สดุดีบทที่95ข้อ7นะคะพระคัมภีร์บอกว่าเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราและเราเป็นประชากรแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์และเป็นแกะแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ พี่น้องได้อ่านพระคัมภีร์ตอนนี้แล้วเรารู้สึก เรามีผู้เลี้ยงที่ดีเลิศคือพระเยซูที่จะจูงมือเราไปจะนำเราในทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่ไพศาล เมื่อมีศัตรูเข้ามาพระองค์ก็จะกำจัดศัตรูนั้นออกไปเมื่อเราหิวน้ำพระองค์ก็จะจูงมือนำเราไปในริมธารน้ำที่มีน้ำไหลตลอดเวลา พระเจ้าสัญญาว่าจะไม่ทิ้งเราเราเป็นประชากรของพระองค์พระหัตถ์ของพระองค์จะอยู่ด้วยกับเราเสมอและเราจะไม่กลัวสิ่งใดเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและอยู่กับเรา นะคะดังนั้นวันนี้เรารู้แล้วว่าพระเจ้ายินดีในชีวิตเรา และ พระองค์นะคะยังบอกกับเราอีกนะคะว่าพระองค์ได้กำหนดเราไว้ล่วงหน้าด้วยความรักพี่น้องแม้บางคนนะคะอาจจะถูกปฏิเสธว่าฉันไม่รักคุณ พี่น้องการถูกปฏิเสธอ่ะมันสร้างบาดแผลในใจเราจริงๆนะมันทำให้เรากลับมาน้อยใจบางทีก็ทำให้เราร้องไห้ออกมาด้วยว่าเราไม่มีดีตรงไหนเราไม่ดีตรงไหนเราด้อยตรงไหนเราไม่สวยไม่หล่อไม่เก่งตรงไหนนะคะบางคนก็น้อยใจในตัวเองโดนบูลลี่ต่างๆนะคะจนถึงขั้นฆ่าตัวตายก็มีเพราะเกิดจาก การโดนแบบ ถูกหักก็คือถูกอกหักหรือว่าแบบไม่ ไม่ได้เป็นไปตามที่คนใดคนหนึ่งต้องการและเขาก็ปฏิเสธเราแบบนี้นะคะแต่ในเอเฟซัสบทที่1ข้อ5พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงกำหนดเราไว้ล่วงหน้าด้วยความรักให้เป็นบุตรของพระองค์โดยทางพระเยซูคริสต์ตามความชอบพระทัยและตามพระประสงค์ของพระองค์ ดังนั้นวันนี้แม้เราจะถูกปฏิเสธจากใครนะคะแต่พระเจ้าจะไม่ปฏิเสธเราอาเมนไหมคะพระเจ้าเห็นคุณค่าภายในของเราและพระองค์ก็ชอบพระทัยในเรานะคะพระองค์ชอบพระทัยในเรา ใน1เปโตรบทที่2ข้อ9พระคัมภีร์บอกว่าแต่ท่านทั้งหลายเป็นชนชาติที่พระองค์ทรงเลือกไว้แล้วเป็นพวกปุโรหิตหลวง เป็นประชาชาติบริสุทธิ์เป็นชนชาติของพระเจ้าโดยเฉพาะเพื่อให้ท่านทั้งหลายประกาศพระบารมีของพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกท่านทั้งหลายให้ออกจากความมืดเข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์เราถูกรักจากพระเจ้าเราถูกเลือกจากพระเจ้าเราเป็นชนชาติที่พิเศษที่พระเจ้าทรงไถ่เราด้วยพระคุณนะคะด้วยพระคุณความรักของพระองค์ให้ออกจากความมืดเข้าสู่ความสว่างถ้าพระเจ้าไม่รักเราพระเจ้าก็คงไม่ส่งพระเยซูลงมาในโลกนี้แต่พระเจ้าเห็นคุณค่าของมนุษย์มากกว่าสิ่งใดๆที่พระองค์สร้าง ดังนั้นวันนี้เราถูกรักจากพระเจ้าเราเป็นคนพิเศษของพระเจ้า สิ่งที่เราจะตอบสนองต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าคือให้เราปริมปรีในพระเจ้าเช่นเดียวกันอาเมนไหมคะให้เราปริมปรีในพระเจ้าเหมือนในอิสยาห์บทที่61ข้อ10พระคัมภีร์บอกว่าข้าพเจ้าจะปริมปรีอย่างยิ่งในพระยาเวห์ใจของข้าพเจ้าจะลิงโลดในพระเจ้าของข้าพเจ้าเพราะพระองค์ทรงสวมเสื้อผ้าแห่งความรอดให้ข้าพเจ้าพระองค์ทรงคลุมข้าพเจ้าด้วยเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรม เหมือนเจ้าบ่าวที่โพกศีรษะแบบปุโรหิตและเหมือนเจ้าสาวที่แต่งด้วยเพชรพลอย เมื่ออ่านข้อนี้นะคะอยู่ในช่วงที่สภาวะจิตใจอาจจะหดหู่หรือหมดหนทาง รู้สึกหมดหวังอาจจะมีปัญหาเข้ามากระทบหัวใจของเราแต่เมื่อเราได้อ่านข้อนี้นะคะทำให้เรารู้ว่าเราสามารถเปรมปรีในพระยาเวห์ได้เพราะพระเจ้าจะทำให้เราได้รับโอกาสใหม่ได้สวมเสื้อผ้าใหม่เป็นเสื้อผ้าแห่งความรอดที่มาจากพระเจ้าเป็นการได้รับการคลุมชีวิตใหม่เป็นเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรมที่พระเจ้าจะคลุมชีวิตเราไว้นะคะเป็นชีวิตใหม่เป็นเหมือนกับเจ้าบ่าวที่โพกศีรษะแบบปุโรหิตเตรียมพร้อมที่จะรับเจ้าสาวใช่ไหมคะเจ้าสาวมาเป็นของเจ้าบ่าวคือเป็นการเตรียมเหมือนกับได้รับชีวิตใหม่ได้รับสิ่งใหม่หลังจากที่เราสกปรกเรา เจอกับปัญหาประดัมประดาเข้ามาเราบอบช้ำเราแตกสลายแต่ตอนนี้เหมือนพระเจ้ากำลังสวมชีวิตใหม่ให้เราพระองค์กำลังสวมความหวังใหม่ให้เราพระองค์กำลังมอบสิ่งที่ดีให้เราเป็นการเซอร์ไพรส์จากพระเจ้าเราเชื่อไหมคะพี่น้องเราเชื่อไหมคะว่าแม้ชีวิตเราจะเผชิญอะไรก็ตามแต่การจัดเตรียมของพระเจ้าจะมาทันเวลาเสมออาเมนไหมคะอาเมน เพราะเราจะเป็นปรีในพระเจ้าเพราะพระเจ้าช่วยเรานะคะ และในเนหะมีนะคะซึ่งเป็นช่วงที่เขาต้องสร้างกำแพง อิสราเอลต้องพบเจอกับศัตรูที่เข้ามานะคะโจมตีพวกเขาดูถูกพวกเขาเยาะเย้ยพวกเขาแต่เนหะมีเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ได้หนุนใจ เนหะมีบอกว่าอย่าเศร้าโศกเลยเพราะความชื่นบานของตนในพระเจ้าเป็นกำลังของท่าน ดังนั้นวันนี้เราอย่าเศร้านานเกินไปเพราะความชื่นบานในพระเจ้าเป็นกำลังของเราอาเมนไหมคะ อาเมนวันนี้นะคะสิ่งที่พระเจ้าบอกกับเราคือ เราไม่ได้เกิดมาโดยบังเอิญพระเจ้าพอพระทัยในเราและพระเจ้ามีแผนการที่ดีในชีวิตของเราเหมือนที่พระเยซูบอกกับลูกศิษย์บอกกับผู้เชื่อทุกคนนะคะในยอห์นบทที่15ข้อ11บอกว่า นี่คือสิ่งที่เราได้บอกแก่ท่านทั้งหลายแล้วเพื่อให้ความยินดีของเราดำรงอยู่ในท่านและให้ความยินดีของท่านเต็มเปี่ยม วันนี้พี่น้อง พระเยซูมาให้ความยินดีของพระองค์เต็มเปี่ยมในเราอาเมนไหมคะและเราก็ต้องยินดีในพระเจ้าด้วย อย่ายินดีแต่ ฉันเมื่อได้รถเมื่อได้บ้านเมื่อได้เสื้อผ้าสวยๆเมื่อได้กินอะไรอร่อยเมื่อได้เงินฉันยินดีอย่าให้เป็นแค่ตรงนั้นแต่ให้เรายินดีที่เรามีพระเจ้าอาเมนไหมคะให้เรายิ้มได้ที่เรายังมีพระเจ้า นะคะแม้เราไม่มีไม่มากมายเหมือนคนอื่นแต่ให้เราชื่นชมในพระเจ้า นะคะดังนั้นวันนี้พระเจ้ายินดีในเราดังนั้นให้เรายินดีในพระเจ้าเช่นเดียวกันและความจริงประการที่2นะคะเราถูกกำหนดไว้เพื่อให้พระเจ้าชอบพระทัยประการที่2คือทุกวิถีชีวิตคือการนมัสการพระเจ้า ทุกวิถีชีวิตคือการนมัสการพระเจ้า การนมัสการพระเจ้าคือการที่เราถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยชีวิตด้วยร่างกายของเราดังนั้นจึงเป็นการสำแดงพระลักษณะของพระองค์ในชีวิตประจำวันของเราด้วยนะคะ ใน1พงศาวดารบทที่29ข้อ11พระคัมภีร์ได้บอกว่าแต่ข้าพระองค์เป็นผู้ใดนะคะแต่ข้าพระองค์เป็นผู้ใดอันนี้เป็นคำพูดของดาวิดว่าเขาคือผู้ใดเล่า ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะสามารถถวายแด่พระองค์ด้วยความเต็มใจเช่นนี้ เพราะว่าสิ่งของทุกอย่างมาจากพระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ถวายของที่เป็นของพระองค์แด่พระองค์เท่านั้น กษัตริย์ดาวิดเป็นกษัตริย์ที่มาจากเด็กเลี้ยงแกะเป็นคนธรรมดา ครั้งแรกที่ซามูเอลจะมาเจิมตั้งกษัตริย์คนใหม่แทนซาอูลน่ะ ซามูเอลเลือกพี่ชายของกษัตริย์ดาวิดเพราะเขาเห็นว่าตัวใหญ่ตัวสูงแต่สุดท้ายพระเจ้าตรัสกับซามูเอลว่าอย่ามองดูที่รูปร่างภายนอก เพราะพระเจ้ามองหัวใจมองเห็นหัวใจของดาวิดเป็นคนที่หัวใจบริสุทธิ์เป็นคนที่มีหัวใจรักพระเจ้าสุดท้ายซามูเอลก็เจิมตั้งดาวิดเป็นกษัตริย์เมื่อดาวิดเป็นกษัตริย์แล้วดาวิดพลาดแค่ครั้งเดียวคือเรื่องของบัตเชบาที่เขาไปเอาหญิง ของทหารตัวเองนะคะไปมาเป็นภรรยาตัวเองอันนั้นคือบทเรียนที่พระเจ้าสอนเขาและเขาเจอหนักมาก สุดท้ายพระเจ้านะคะก็อนุญาตให้ลูกเขาอ่ะมาร่วมประเวณีกับภรรยาของเขาด้วย อันนี้คือ เขาเหมือนกับต้องชดใช้เหมือนกันนะคะเขาต้องรับผลเหมือนกันแต่ดาวิดเป็นคนที่เมื่อทำผิดแล้วรีบกลับใจทันที ดาวิดรักพระเจ้ามากได้เขียนสดุดีมากมาย ในหนึ่งพงศาวดารก็เป็นคำอธิษฐานของดาวิดว่าเขาเป็นผู้ใดเล่า เขาจะต้องถวายแด่พระเจ้าด้วยความเต็มใจเช่นนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมาจากพระเจ้า พี่น้องดังนั้นวันนี้ทุกวิถีชีวิตคือการนมัสการพระเจ้าถ้าเรานมัสการพระเจ้าด้วยชีวิตเราก็ยินดีถวายชีวิตแด่พระเจ้าด้วยร่างกายด้วยท่าทีภายในและออกมาสู่ภายนอกด้วยการถวายด้วยความเต็มใจ โดยเราจะไม่มองเงินในกระเป๋าว่าฉันเหลือแค่นี้ฉันไม่อยากให้พระเจ้าเลย เราจะเริ่มคิดใหม่ว่าแม้ฉันมีแค่นี้แต่ฉันเต็มใจให้พระเจ้าได้มากกว่านั้นพี่น้องทำได้ไหมคะ ถ้าเราดูเงินเดือนหรือดูค่าตอบแทนหรือว่าที่เราลงทุนไปอะค่ะเราทำงานเรารับจ้าง แน่นอนมันไม่เพียงพอกับรายจ่ายอยู่แล้วแต่ถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะให้ออกไปพี่น้องก็จะกลายเป็นคนที่ไม่ให้ออกไปตลอดถูกไหมคะแต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะให้ออกไปเหมือนหญิงม่ายอะสองสลึงมีแค่นั้นแหละแต่ให้พระเจ้าด้วยสุดหัวใจพระเยซูก็ชมเชยเขาดังนั้นข้าพเจ้ากำลังมองว่าถ้าเราบอกว่าเรานมัสการพระเจ้าเรารักพระเจ้าเราชื่นชมยินดีในพระเจ้าเราก็เรียนรู้ที่จะถวายออกไปทั้งหมดที่เรามีแด่พระเจ้าเหมือนกัน โดยเราจะฝึกเริ่มต้นพื้นฐานคือ10ลดแด่พระเจ้า หักออกไปหักออกไป พี่น้องวันนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายชีวิตเราว่า ชีวิตเราวางไว้กับเงินหรือเราวางไว้กับพระเจ้าคะ ถ้าเราวางไว้กับพระเจ้าเรายินดีให้พระเจ้าอาเมนไหมคะ อาเมนแล้ววิถีชีวิตเราจะเปลี่ยนไปการเห็นแก่ตัวเราจะน้อยลงการเห็นแก่ได้ได้ได้ฉันต้องได้ฉันต้องได้ก็น้อยลงเราเรียนรู้ที่จะให้ออกไป เปลี่ยนจากได้เป็นให้ออกไปเราทำได้ไหมคะ อาเมนเนาะดังนั้นวันนี้ขอพระเจ้าช่วยพวกเราวิภาวดีทุกคนนะคะเราจะไม่เหมือนเดิมเพราะวิถีชีวิตของเราเป็นการนมัสการพระเจ้าด้วยการถวายเวลาถวายสิ่งที่มีค่าให้พระเจ้า และพระเยซูบอกกับเรานะคะว่า ทุกอย่างที่เราทำนั้นให้เรานมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเหมือนกันนมัสการทุกๆวันนะคะผ่านทางเสียงเพลงผ่านทางการสรรเสริญเวลากรีดยางแล้วก็เปิดเพลงนมัสการไปด้วยหรือนมัสการส่วนตัวเล่นดนตรีทุกๆอย่างพี่น้องหรือด้วยชีวิตของเราพระองค์อยากให้เราทำด้วยจิตวิญญาณและความจริงนะคะโดยไม่สงสัยว่าเอ๊ะฉันนับถือศาสนาแค่เปลือกนอกฉันไม่ได้รักพระองค์จริงๆฉันไม่ได้เชื่อพระองค์จริงๆแต่ฉันมาแค่พิธีรีตรอง ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นแต่ให้เราทำด้วยสุดหัวใจด้วยพบพระเจ้าจริงๆในยอห์นบทที่4ข้อ23ถึง24พระคัมภีร์บอกว่าแต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้วและบัดนี้ก็ถึงแล้วคือเมื่อคนที่นมัสการอย่างแท้จริงจะนมัสการพระบิดาด้วยอะไรคะ จิตวิญญาณและความจริง เพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นมานมัสการพระองค์พระเจ้าเป็นพระวิญญาณและคนที่นมัสการพระองค์จะต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงวันนี้พี่น้องเรานมัสการด้วยอะไร ด้วยจิตวิญญาณไหม หรือทำให้มันจบๆไป หรือเรานมัสการแค่คิดว่าฉันเล่นดนตรีไม่ได้ฉันก็ไม่นมัสการพระเจ้าแล้ว ฉันร้องเพลงเสียงไม่เพราะเสียงไม่ไปกับคีย์ฉันก็ไม่ร้องฉันก็อยู่อย่างนี้แหละฉันก็เงียบ ฉันก็เล่นมือถือไป ร่างกายฉันอยู่นี่ใจฉันอยู่ที่ไหนไม่รู้ พระเจ้าไม่อยากให้เราเป็นแบบนี้ พี่น้องการนมัสการพระเจ้าทรงวางเอาไว้ตั้งแต่อาดัมเอวาในสวนเอเดนแล้วเขาไม่มีดนตรีสักชิ้นเดียวแต่เขาก็นมัสการด้วยชีวิตของเขาถูกไหมคะ เครื่องดนตรีมาในช่วงของยูบานในปฐมกาลบทที่4ข้อ21พระคัมภีร์บอกว่ายูบานเขาเป็นต้นตระกูลของคนที่มีฝีมือดิดพิณเขาคู่และเป่าปี อันนี้คือเริ่มต้นที่เขา อาจจะเริ่มต้นนมัสการด้วยดนตรี ดังนั้นเราอย่าจำกัดการนมัสการเพียงแค่ต้องมีดนตรีไม่มีดนตรีเรานมัสการได้ไหมคะ ได้เสียงไม่ถูกคีย์นมัสการได้ไหม ได้ พี่น้องบางคนเป็นคนใบ้พูดไม่เป็น เขาก็นมัสการด้วยมือของเขาด้วยหัวใจของเขาออกมาเป็น อะไรของเขา พี่น้องดังนั้นวันนี้ให้เรานมัสการด้วยท่าทีที่ถูกต้องกลับมาจุดเริ่มต้นที่ถูกต้อง อย่าให้รูปแบบต่างๆนะคะความดังความเร็วของเพลงเพลงช้าเพลงเร็วเพลงนี้เพลงนั้นอย่าให้มีอะไรมาจำกัดว่าฉันไม่อยากนมัสการ แต่ให้หัวใจของเราพร้อมเสมอที่จะนมัสการถ้าช่วงเวลาไหนที่อาจจะมีการทดสอบการทดลองเข้ามาบ้างเราอาจจะไม่ชอบดนตรีจังหวะนั้นจังหวะนี้เราอาจจะไม่ชอบดนตรีบางชิ้นหรือไม่อาจจะหอนหรืออาจจะมีปัญหาติดขัดในเทคนิคบางอย่าง แต่พี่น้องณเวลานั้นน่ะอาจจะเป็นบททดสอบว่า เรายังจดจ่อที่พระเจ้าไหมถูกไหมคะ ถูกไหมพี่น้องดังนั้นวันนี้ให้เราจดจ่อที่พระเจ้าพระเจ้าต้องการผู้นมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง ไม่ใช่พิธีรีตรองนะคะ ดังนั้นหนุนใจพี่น้องเสมอนะคะว่าอยากให้พี่น้องที่นี่นมัสการสุดหัวใจ ข้าพเจ้าขอ พูดนิดหนึ่งนะว่าข้าพเจ้ามาจากเด็กหอพักนะคะเราอยู่ในหอพักที่มีการนมัสการเช้าเย็นทุกคนอาจารย์สอนให้เราชูมือนมัสการให้เราคุกเข่านมัสการก็ได้ ให้เรานมัสการด้วยหัวใจของเราแต่เมื่อเรามาอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้ข้าพเจ้าก็อยากให้พี่น้องชูมือบ้างพี่น้องทำได้ไหมคะ โดยไม่ต้องอายใครพี่น้องคิดว่าทำได้ไหม และพี่น้องเสียงไม่ไปหรือไปให้เราเปล่งเสียงสรรเสริญพระเจ้าด้วยจากก้นบึ้งลึกของเราได้ไหมคะ ในอิสยาห์บทที่29ข้อ13ก็บอกกับเราชัดเจนนะคะพี่น้องบางทีเราเป็นแบบนี้ไหม ให้เราอ่านข้อนี้ด้วยกันนะคะเพราะชนชาตินี้เข้ามาใกล้ด้วยปากของเขา และให้เกียรติเราด้วยริมฝีปากของเขาแต่เขาให้จิตใจของเขาห่างไกลจากเรา เขายำเกรงเราเพียงแต่เป็นเหมือนเป็นบัญญัติของมนุษย์ที่ท่องจำกันมา พี่น้องบางทีเราท่องหลักข้อเชื่อ เราร้องเพลงตามบทเพลง ข้าพเจ้ายกโทษให้กับคนนั้นคนนี้ตามคำอธิษฐานของพระเยซูบางทีณเวลานั้นแหละ ที่ บทเพลงเนื้อเพลงคำอธิษฐานตัวอย่างของที่พระเยซูสอนเรา ทุกๆอย่างอะค่ะมันเป็นการ สะท้อนกลับมาให้เราหรือเป็นการชี้ให้เราเห็นว่าเราทำอย่างนั้นจริงไหม เรานมัสการด้วยสุดใจบทเพลงบอกว่านมัสการด้วยสุดใจแต่เราสุดใจจริงไหมถูกไหมคะมันก็จะมีคำถามออกมาว่าเราอะ ริมฝีปาก เปล่งออกมาแต่จิตใจเราไกลจากพระเจ้าหรือเปล่า พระเจ้าไม่ต้องการเครื่องบูชาที่พิการ แต่พระเจ้าต้องการเครื่องบูชาที่บริสุทธิ์แด่พระเจ้าและเต็มร้อยกับพระเจ้าดังนั้นวันนี้การนมัสการของเราที่นี่จะไม่เหมือนเดิมอาเมนไหมคะ อาเมนนะคะไม่เหมือนเดิมอาเมนไหมคะ อาเมนนะคะดังนั้นอยากให้เราสรรเสริญพระองค์ด้วยชีวิตของเราทุกกิจกรรมที่เราทำให้เปลี่ยนเป็นการนมัสการนะคะเมื่อเราทำสิ่งใดก็ตามให้เป็นการถวายพระสิริแด่พระเจ้าเราจะโพสต์สิ่งใดลงใน Facebook ลงใน IG ลงในอินเทอร์เน็ตโซเชียลเราต้องคิดก่อนว่านี่พระเจ้าได้รับเกียรติไหมพระเจ้ามองยังไงโดยที่เราไม่ต้องมองว่าเรามองยังไงหรือมนุษย์มองยังไงมองพระเจ้าก่อนว่าพระเจ้ามองยังไง แล้วเราก็จะตัดสินใจเองว่าเราจะโพสต์อะไรบางอย่างหรือไม่โพสต์นะคะ ใน1โครินธ์บทที่10ข้อ31ได้บอกว่า เหตุฉะนั้นเมื่อท่านจะรับประทานจะดื่มหรือจะทำอะไรก็ตามจงกระทำเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า เราจะทำจะดื่มจะกินจะทำอะไรก็ตาม เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า มาร์ตินลูเทอร์นะคะได้กล่าวไว้ซึ่งปรากฏในหนังสือชีวิตที่เคลื่อนไหวด้วยวัตถุประสงค์เนาะ เขาบอกว่าผู้หญิงก็สามารถรีดนมวัวเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าได้ เรากรีดยาง เราค้าขายเราทำอะไรเราก็สามารถถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ด้วยอาชีพของเราได้อาเมนไหมคะอันนั้นก็เป็นการนมัสการพระเจ้าการนมัสการเป็นมากกว่าเสียงเพลงเป็นมากกว่าการเล่นดนตรีแต่มันคือถวายทั้งชีวิตแด่พระเจ้าก่อนที่เราจะด่าคนอื่นนะคะ เราก็ต้องด่าให้น้อยลงเพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าปากเราก็ออกมาปากเดียวกันด่าคนอื่นด้วยสรรเสริญพระเจ้าด้วยนะคะออกมาจากปากเดียวกันดังนั้นก็ค่อยๆนะคะคำหยาบคายอะไรก็เหมือนกันคำลามกสกปรกบางทีเด็กๆมาที่นี่นะคะเขาจะไม่ค่อยกล้าพูดคำหยาบคายแต่เวลาอยู่ข้างนอกเขาเต็มที่เลยค่ะ แต่ถ้าเราคิดว่าอยู่ข้างนอกเต็มที่ไปเลยอยู่ที่โบสถ์ไม่ต้องพูดแสดงว่า เราต้องกลับมาดูตัวเองใหม่ว่า เราคิดว่าพระเจ้าอยู่แต่ที่โบสถ์ใช่ไหม ถูกไหมคะพี่น้อง <laughs> คิดว่าที่อื่นพระเจ้าไม่อยู่นะพระเจ้าอยู่แต่ที่โบสถ์หยาบคายไม่ต้องพูดในโบสถ์ไปพูดที่อื่นเพราะพระเจ้าไม่อยู่หรือเปล่ามันไม่ใช่ ถ้าเรายำเกรงพระเจ้าเราอยากนมัสการพระเจ้าจริงอ่ะทุกวิถีทางทุกที่เราจะถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยคำพูดของเราด้วยการกินการดื่มด้วยการใช้ชีวิตของเราด้วยการแต่งตัวนะคะ โคโลสีบทที่3ข้อ23บอกว่าไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดก็จงทำด้วยความเต็มใจเหมือนกระทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่เหมือนกระทำแก่มนุษย์ นะคะดังนั้นวันนี้พระคัมภีร์ให้เรานมัสการด้วยวิถีชีวิตของเราด้วยความเต็มใจทำทุกอย่างถวายแด่พระองค์ไม่ใช่ทำเพื่อมนุษย์นะคะ แต่ให้พระเจ้าเป็นผู้ชมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะนี่เป็นเคล็ดลับของวิถีชีวิตแห่งการนมัสการเนาะก็คือเราทำทุกอย่างเหมือนเรากำลังให้พระเจ้าจะกินจะนอนจะเดินจะทำงานนะคะทุกอย่างคืออุทิศเพื่อนมัสการพระองค์ใน2ทิโมธีบทที่2ข้อ4พระคัมภีร์บอกว่าทหารประจำการย่อมไม่ไปพัวพันกับการงานฝ่ายพลเรือนเพราะเขามุ่งที่จะทำให้ผู้บังคับบัญชาพอใจ พี่น้องกำลังทหารบางคนกำลังไปประจำการอยู่แต่อยู่ก็ไปพัวพันอยู่กับงานฝ่ายพลเรือน อย่างนี้ผู้บังคับบัญชาพอใจไหมคะ คงเรียกกลับมาเดี๋ยวนี้มาทำหน้าที่ตัวเองไปยุ่งอะไรกับตรงนั้นใช่ไหมคะดังนั้นวันนี้ก็เหมือนกันชีวิตของเราเราอย่าไปเสียเวลากับความบาป อย่าถลำเข้าไปกับอะไรที่ไม่ควรมากเกินไป เพราะพระเจ้ากำหนดเราไว้ตามที่พระองค์คือพระองค์พอพระทัยในชีวิตเราแล้วก็ให้เรากลับมาทำให้พระเจ้าพอพระทัยอาเมนไหมคะอาเมน เราอย่าไปมัวยุ่งอยู่กับอะไรที่ทำให้ชีวิตเราสกปรกหรือชีวิตเราตกต่ำนะคะให้เรากลับมา เหมือนมานาวันนี้นะคะใน2โครินธ์บทที่5ข้อ9ถึง10พี่น้องเราอ่านดังๆด้วยกันเป็นข้อสุดท้ายที่เราจะอ่าน เหตุฉะนั้นเราตั้งเป้าของเราว่าจะอยู่ในกายนี้ก็ดีหรือไม่อยู่ก็ดีเราก็จะทำตัวให้เป็นที่พอพระทัยของพระองค์เพราะว่าจำเป็นที่เราทุกคนจะต้องปรากฏตัวที่หน้าบัลลังก์ของพระคริสต์เพื่อทุกคนจะได้รับสมกับการที่ได้ประพฤติในร่างกายนี้แล้วแต่จะดีหรือชั่ว พระคัมภีร์เช้านี้นะคะก็บอกกับเราเหมือนกันว่าเราต้องตั้งเป้าหมายของเราว่าเราจะอยู่ในกายนี้หรือไม่อยู่ คือร่างกายนี้ค่ะเรือนดินเนี่ยที่มีชีวิตเนี่ยจะอยู่หรือไม่อยู่ เราจะทำตัวให้เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ให้ทุกสิ่งที่เราทำนั้นถวายเกียรติแด่พระองค์ เพราะสุดท้ายแล้วเราจะต้องรับผลในวันสุดท้ายดังนั้นวันนี้ให้เราถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยชีวิตของเราก่อนจะตัดสินใจทำสิ่งใด ทำอะไรลงไปเราต้องคิดก่อนว่าพระเจ้าพอพระทัยในสิ่งนี้ไหมให้เราถามพระเจ้า ถ้าเริ่มมีคำถามว่าเอ๊ะจะพ้นลงหรือไม่พ้นลงเอ๊ะจะทำดีไม่ทำดี มันจะดีไม่ดีถ้าเราเริ่มมีคำถามตรงนี้ข้าพเจ้าคิดว่าอันนั้นคือไม่ดีแล้วล่ะถูกไหมคะแต่ถ้าเราโอ้มั่นใจมาก คืออันนั้นคือมาจากพระเจ้านะคะแต่ต้องเป็นความชอบธรรมด้วยนะคะต้องเป็นการสร้างสันติด้วยนะคะต้องเป็นการสร้างสิ่งที่ดีที่เกิดประโยชน์ในสิ่งที่เราจะโพสต์จะทำจะคิดนะคะขอพระเจ้าช่วยพวกเรา และมีบทความหนึ่งนะคะได้กล่าวเอาไว้นะคะพี่น้องได้บอกว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหนก็สามารถทำสิ่งที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ดังนั้นจึงไม่ยึดอยู่ที่รูปแบบของการแสดงออกเพราะสิ่งสำคัญที่สุดในการนมัสการคือชีวิตของเรานั่นเอง ดังนั้นวันนี้นะคะให้เราเองรู้ว่าไม่ว่าเราจะเป็นใครเราจะอยู่ในสถานะไหนเราก็สามารถถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้อย่างที่เราเป็นได้ให้เราถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยกัน เราถูกกำหนดไว้เพื่อให้พระเจ้าชอบพระทัย นะคะดังนั้นวันนี้งานธรรมดางานยิ่งใหญ่งานอะไรก็ตามให้เราทำเหมือนถวายเกียรติแด่พระเจ้า จากพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ได้ให้เห็นความจริงว่าเราถูกกำหนดไว้เพื่อให้พระเจ้าชอบพระทัยอย่างที่หนึ่งก็คือ พระเจ้ายินดีในชีวิตของเรา เราเป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับพระองค์ เราเป็นคนพิเศษของพระองค์เราคือคนที่พระเจ้ารักเรา ดังนั้นวันนี้พระเจ้ายินดีในเราเราเองก็ต้องกลับมายินดีในพระผู้สร้างในพระเจ้าพระยาเวห์ด้วยอาเมนไหมคะ และอย่างที่สอง ทุกวิถีชีวิตคือการนมัสการพระเจ้า เราอย่าคิดว่านมัสการตรงนี้จบกลับไปคือฉันไม่ได้นมัสการพระเจ้าไม่ใช่ทั้งชีวิตของเราคือการนมัสการ เรานมัสการพระเจ้าได้ผ่านทางอาชีพการงานผ่านทางวิถีชีวิตของเรา เหมือนดาวิดเขายอมที่จะถวายทั้งกายใจเททั้งหมดของเขาแด่พระเจ้าวันนี้พี่น้องเททั้งหมดแด่พระเจ้าหรือยังคะ ถ้าเราเททั้งหมดแด่พระเจ้าพระเจ้า จะยื่นมือช่วยเราทันเวลาการช่วยกู้จะมาอย่างอัศจรรย์เราอย่าจำกัด พระเจ้าของเรา เราจะไม่จำกัดพระเจ้าเพราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เหนือกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เนาะดังนั้นวันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าให้เรายินดีในพระเจ้าของเราเพราะพระเจ้ายินดีในเราและให้ทุกวิถีชีวิตของเราเป็นการนมัสการพระเจ้า นะคะด้วยอาชีพที่เราทำด้วยวัยของเราวัยรุ่นถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ไหมคะ เห็นเพื่อนๆนะคะ หลายคนอาจจะไปอยู่กับผู้ชายคนนั้นคนนี้เปลี่ยนคนไม่ซ้ำหน้า แต่เราก็เลือกได้ไหมว่าเอ๊ะ อันนี้เราเป็นลูกพระเจ้าแล้วนะเราเป็นลูกสาวของพระเจ้าเราจะทำแบบนั้นดีไหม แต่พระเจ้าไม่ชอบนะถ้าเราทำแล้วมันก็มีผลด้วยนะผลร้ายนั้นน่ะเราก็รับไม่ไหวหรอกถูกไหมคะเราก็เริ่มกลับมาคิดเราก็จะเริ่มรักษาชีวิตให้บริสุทธิ์แด่พระเจ้าด้วยวัยของเรา ให้เราน่ารักตามสมวัยของเราให้เราเป็นคนที่เชื่อฟัง นะคะตามวัยของเรา ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่เราก็จะเป็นแบบอย่างที่ดี เราจะไม่ด่าร้ายคนอื่นตามใจปากของเราไม่พอใจอะไรก็ด่าไปทั่วมั่วไปทั่วยุ่งชาวบ้านยุ่งเรื่องทุกคนแต่เรื่องตัวเองไม่รู้รู้เรื่องของทุกคนอย่างเนี้ยมันก็ไม่ใช่ เราต้องรู้ชีวิตของเราอะค่ะเราเป็นหญิงม่ายเราก็ต้องรู้ว่าเราก็สามารถรับใช้พระเจ้าได้นะแม้เราไม่มีคู่ชีวิตเราก็สามารถใช้ริมฝีปากของเราเป็นหนุนใจคนอื่นไปช่วยเหลือคนอื่น หรือว่าเราเป็นพ่อม่ายเราก็สามารถใช้ชีวิตของเราไม่เหมือนคนทั่วไปคนทั่วไปหาแต่ผู้หญิงมาบำเรอตัวเองแต่เราก็ไม่ต้องไปตรงนั้นแต่เรารับใช้พระเจ้าใช้ชีวิตที่มีถวายแด่พระเจ้า คือทุกอย่างอะค่ะที่เราทำอะถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ พี่น้องเราอย่าดูถูกตัวเอง อย่าให้มารเป่าหูเรามาล่อลวงเรา ว่าทำแบบนี้สิสังคมทำแบบนี้นะโซเชียลทำแบบนี้นะวิถีคนทั่วไปทำแบบนี้นะ พี่น้องทุกวันนี้ความบาปความชั่วมันเยอะมาก ถ้าคริสเตียนเราคิดไม่ได้สักทีอะเราก็ไม่ต่างกับ โสโดมโกโมราเราไม่ต่างกับยุคนั้นที่พระเจ้าล้างโลกด้วยน้ำถูกไหมคะดังนั้นวันนี้ขอคริสเตียนตื่น นะคะตื่นจากที่เราหลับฝ่ายวิญญาณนะตื่นได้แล้วกระตุ้นตัวเองว่าฉันเป็นคนใหม่ได้แล้ว ให้รังเกียจความบาปที่ตัวเองได้ทำได้ไหมคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ถวายทั้งชีวิตแด่พระเจ้า เราคือลูกที่รักของพระเจ้าให้ใช้ชีวิตสมกับที่เราถูกรักอาเมนไหมคะเวลานี้เราจะอธิษฐานด้วยกัน